เฮ้ย พ่อหนุ่มนี่เป็นไรพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มนั่งก่อนนะ
ที่แกได้ข่าวยัง ก็ท่านประธานถูกจี้ จริงสิ แล้วตอนนี้นะ ก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน เขาจ้างกาดตามหากันเป็นร้อยคน ใช่ หายไปแบบนี้ บริษัทจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
กินสิพ่อหนุ่มจะได้มีแรง
ขอบคุณครับ
ค่อยๆกินสิเดี๋ยวก็ติดคอหรอก แล้วเราอยู่ที่ไหนล่ะ ถ้าไม่มีที่อยู่มาอยู่กับลุงก่อนก็ได้นะ
มันจะดีเหรอครับ ผมกลัวว่า จะรบกวนครอบครัวคุณลุง
<laughs> ไม่รบกวนหรอกลุงอยู่คนเดียว
คุณลุงอยู่คนเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ แต่เมื่อก่อนลุงก็เคยอยู่กับหลานนั่นแหละ
แล้ว หลานคุณลุงไปไหนล่ะครับ
หลานลุงไปเป็นเชฟในเมืองไม่ได้เจอกันตั้งหลายปีแล้วล่ะ เออ แต่หลานลุงนี่ทำข้าวผัดเก่งเหมือนลุงเลยนะ
โยกข้าวผัดได้หรือยัง
โอ๊ยได้แล้วได้แล้วเร่งอะไรนักหนาเนี่ย โอ๊ย ลูกค้าโรงแรมนี้ก็สั่งแต่เมนูง่ายๆเดิมๆน่าเบื่อ อ่ะ ได้แล้ว
อ่ะแบ๊ก พักกินข้าวก่อน
ขอบคุณครับลุง ลุงเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ลุงไม่เป็นไร กินข้าวเถอะ
ลุงครับ ลุงทำยังไงเหรอครับให้ข้าวผัดไข่ธรรมดาธรรมดาอร่อยได้ขนาดนี้
อยากรู้ไหมล่ะ
อยากสิครับ
อยากรู้ก็ลุงมาสิเดี๋ยวลุงสอนให้ นะพร้อมยัง
ครับพร้อมแล้วครับ
นะเดี๋ยวลุงจะสอนอ่ะ
เริ่มเองครับ
เดี๋ยวลองติดเตาก่อนเนี่ย
ติดเตาเปิดยังไงครับ
นี่ตรงนี้ เอากระทะขึ้นก่อนแล้วก็ ติดเตา อ่ะคราวนี้ตอกไข่ลงไป
ครับ
ตอกใส่กระทะไปเลย อ่ะรีบรีบรีบคนไข่มา อ่ะเกลือนิดนึงเพื่อความอร่อย ข้าวผัดมันต้องมีเกลือ นั่นแหละ น้ำตาลสักช้อนหนึ่ง จัดไป ช้อน ละคราวนี้ก็ ผัดได้เลยเนี่ยพยายามกดบี้ให้ข้าวมันแตกมันจะได้สุกทั่วถึง ไม่งั้นมันก็ยังขาวๆอยู่ คั่วไปจนได้กลิ่นไม่ไหม้จะหอม เอาเลยชิมดู เป็นไงบ้าง
ก็ยังไม่เหมือนที่ลุงทำอยู่ดีครับ
ไหน ก็ใกล้เคียงนะ ครั้งแรกทำได้ขนาดนี้ ก็ไม่แย่แล้ว
ลุง ลุงเป็นไรครับลุง ลุง ช่วย ด้วยครับ ใครก็ได้ช่วยด้วย ลุงอย่าเพิ่งเป็นไรนะลุง เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
จากผลตรวจที่ออกมา คุณลุงมีภาวะไขกระดูกฝ่อ ส่งผลให้ร่างกายสร้างเซลล์เม็ดเลือดไม่เพียงพอครับ
แล้วแบบนี้ต้องรักษายังไงเหรอครับคุณหมอ
ทางเลือกมีไม่มากครับ แต่ทางเลือกที่ดีที่สุด คือการปลูกถ่ายไขกระดูก จากผู้บริจาคที่มีเนื้อเยื่อเข้ากันได้ครับ
แล้วสามารถใช้ของใครได้บ้างครับคุณหมอ ของผมได้ไหมครับ
ผู้บริจาคที่มีโอกาสเข้ากันได้มากที่สุด คือคนในครอบครัวครับ ถ้าคุณเป็นญาติกับคุณลุง ก็มีโอกาสเข้ากันได้ครับ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วผมจะไปตามหาญาติลุงที่ไหนล่ะครับทีนี้
คุณท่าน อยู่ที่นี่จริง ๆ ด้วย บาดเจ็บตรงไหน เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ใจเย็นๆ ฉันไม่ได้เป็นไร
แล้วคุณท่านหายไปไหนมาเหรอครับ
เรื่องมันยาวอ่ะ ไว้ฉันค่อยเล่าให้ฟังทีหลังนะ แต่ตอนนี้ ฉันมีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องทำไม่มีเบาะแสเลยเหรอ โอเค ไม่เป็นไร สั่งให้คนค้นหาต่อไปจนกว่าจะเจอ
นี่ต้นข้าว ทำเมนูข้าวผัดไข่ไปให้ลูกค้าหน่อยสิ
อ้าว แล้วทำไมเธอไม่ทำเองล่ะ
ก็เธอถนัดไม่ใช่หรอไอ้พวกเมนูบ้านๆอ่ะเผอิญว่าลูกค้าคนนี้เขาไม่ค่อยมีตังค์ยากจนมาก ฉันฝากเธอทำหน่อยนะ
อืม ท่านประธาน
เดี๋ยวก่อน เอามาเสิร์ฟสิ
ค่ะท่านประธาน
อุ๊ย ต้นข้าว เธอทำอะไรมาเสิร์ฟให้ท่านประธานเนี่ย เดี๋ยวหยกเอาไปเปลี่ยนให้นะคะ
ไม่ต้อง เธอไปได้สูตรข้าวผัดไข่นี้มาจากไหน
เป็นสูตรที่ลุงฉันสอนมาค่ะ
ลุงของเธอ ชื่อลุงชัดหรือเปล่า
ใช่ค่ะ นี่ท่านประธานรู้จักลุงฉันด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่แค่รู้จัก แต่ลุงชัดเป็นคนช่วยชีวิตฉันไว้ แต่ตอนนี้ลุงชัดอยู่ที่โรงพยาบาลเขาต้องการความช่วยเหลือจากเธอนะ
จริงเหรอคะ งั้นท่านประธานช่วยพาหนูไปหาคุณลุงหน่อยได้ไหมคะ
ต้นข้าว นี่หนูโตขึ้นมากเลยนะ รู้ไหมว่าลุงคิดถึงหนูมากเลยอะ
หนูก็คิดถึงคุณลุงมากๆเหมือนกันค่ะ
จะร้องไห้ทำไมล่ะ ลุงไม่ได้เป็นอะไรแล้ว
หนูดีใจค่ะ ที่ลุงสุขภาพดีขึ้น
ลุงรู้ไหมครับ ว่าต้นข้าวเขาเก่งมากๆตอนนี้ผมให้เธอเป็นหัวหน้าเชฟของโรงแรมแล้วนะครับ
จริงเหรอต้นข้าว นี่หนูได้เป็นถึงหัวหน้าเชฟเลยเหรอ นี่ลุงเองไม่คิดเลยนะว่าคุณแบ็คจะเป็นถึงเจ้าของโรงแรมใหญ่โต ลุงขอบใจมากนะที่ช่วยลุง
หนูจะตั้งใจทำอาหารให้อร่อยเหมือนที่ลุงทำนะคะ
จำไว้นะต้นข้าว อาหารที่ดีไม่ใช่แค่รสชาติ แต่มันอยู่ที่หัวใจของคนทำ
ค่ะลุง
ขอติดรถไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอติดรถไปด้วยค่ะ ขอติดรถไปด้วยค่ะ หนูจ๋า ป้าขอติดรถไปด้วยได้ไหมจ๊ะ
ฉันไม่ให้ เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ อยู่ดีๆจะมาขอขึ้นรถคนอื่น ถ้าเกิดป้าขโมยของบนรถฉันขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบ
ป้าไม่ขโมยหรอกจ้ะ ป้าแค่ขอติดรถไปด้วยเฉยๆ
ก็บอกว่าไม่ให้ จะไปไหนก็ไปไป ไม่ยืนเกะกะขวางทางหน้ารถฉัน
นะหนูนะ ป้าไปแค่ตรงนี้เอง
ขาก็มี ก็เดินเอาสิป้า
ช่วยป้าไม่ได้เหรอหนู น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้นะลูก
จำชื่อฉันไว้ให้ดี ฉันหยก ไม่จำเป็นต้องมีน้ำใจกับคนอย่างแก รีบถอยไปได้แล้ว เสียเวลาคนจะไปทำงาน
ขอติดรถไปด้วยค่ะ ขอติดรถไปด้วยค่ะ ขอป้าไปด้วยลูก ขอป้าไปด้วยลูก ขอป้าไปด้วย
จะไปไหนครับป้า
ป้าจะไปบริษัท CVM ตรงนี้ละลูก
อ๋อ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมไปส่ง
พอดีหนูรีบอะป้า ขอไปก่อนแล้วกันนะคะ
อะไรเนี่ยคุณ ผมจะไปส่งป้าเขา
เอาไว้ก่อน ไหนๆหนูก็ขึ้นมาแล้ว พี่ไปส่งหนูก่อน เนี่ยบริษัท LKT อยู่แค่ตรงนี้เอง
เออ
เร็วๆสิพี่ เดี๋ยวหนูไปทำงานสาย
ครับครับ
ป้าคะ มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
เปล่าจ้าป้าแค่จะขอติดรถเขาไปข้างหน้านี่เอง
งั้นไปกับหนูก็ได้จ้ะ หนูผ่านทางนั้นพอดี
จริงเหรอหนู
จริงสิจ๊ะ ป้าขึ้นมาเลยจ้ะ
หนูนี่จิตใจดีจริงๆป้ายืนเรียกมาตั้งนานยังไม่มีใครรับป้าเลย
ไม่เป็นไรจ้ะป้า เรื่องแค่นี้เอง มาจ้ะ เดี๋ยวหนูไปส่ง โอเคนะคะ จับดีๆนะคะป้า ถึงแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก ขอบใจมากนะจ๊ะหนู ป้าให้เป็นสินน้ำใจที่มาส่งป้านะ
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะป้า ยังไงหนูต้องผ่านทางนี้อยู่แล้ว ถือว่าช่วยๆกันค่ะ แม่หนูสอนว่าน้ำใจยิ่งเราให้ไปเท่าไหร่ ใจเราก็ยิ่งมีความสุขค่ะ
ขอบใจอีกครั้งนะลูก
ถ้าอย่างนั้นหนูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะป้า
ดีค่ะ นี่สินะ ที่เขาบอกว่าความยิ่งใหญ่ของมนุษย์อยู่ที่ความมีน้ำใจ
สายป่านนี้แล้วมันยังมาไม่ถึงออฟฟิศอีกค่ะคุณหยก พนักงานแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ
อืมฉันรู้ละ ยายลูกหมู ทำไมแกถึงมาสาย
รู้ไหมว่ามันกี่โมงกี่ยามแล้ว
หนูขอโทษค่ะ พอดีหนูไปส่งคุณป้ามานะคะ หนูเห็นว่าเขาเดือดร้อน หนูก็เลยอาสาไปช่วยเขานะคะ
ช่วยเอาตัวเองให้รอดก่อนไหมตัวเองยังเอาไม่รอดเลยแล้วยังจะสารแหน่ไปช่วยคนอื่น
หนูขอโทษค่ะ วันหลังหนูจะไม่มาสายอีกแล้วค่ะ
รอบนี้ฉันจะแค่หักเงินเดือนแต่ถ้ามีรอบหน้าแกโดนฉันไล่ออกแน่
ค่ะค่ะ หนูขอโทษอีกครั้งนะคะ
แกรีบใส่หัวไปทำงานได้แล้วกินแรงคนอื่นเขา
ค่ะ คุณหยกคะ คุณหยกคะ
เอะอะโวยวายอะไรของแก
ตอนนี้สภาพคล่องทางการเงินของบริษัทเราไม่ค่อยดีเลยค่ะ เราต้องหาลูกค้ารายใหญ่มาซื้อสินค้าเพื่อให้บริษัทเรามีทุนไปหมุนต่อค่ะ
โอ๊ยแล้วฉันจะไปหาลูกค้าจากไหนเนี่ย
ฝนก็ติดต่อไปหลายที่แล้วนะคะคุณหยกแต่ไม่มีลูกค้าคนไหนสนใจเลยค่ะ
แล้วคุณจุ๋มล่ะคุณบีมคุณออมแกติดต่อไปหรือยัง
ฝนติดต่อไปหมดแล้วค่ะคุณหยกทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ เหลือก็แต่รอปาฏิหาริย์แล้วค่ะ
โอ๊ยแล้วฉันจะเอายังไงดีล่ะเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ จริงเหรอคะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
มีอะไรยายฝนใครโทรมา
ก็ลูกค้านะสิคะคุณหยกเขาติดต่อมาให้เราไปเสนอขายสินค้าในวันพรุ่งนี้ค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ปาฏิหาริย์ช่วยชีวิตพวกเราไว้จริงๆเรารอดแล้วยายฝน
รีบเดินสิถือด้วย โอ๊ย
สวัสดีค่ะหยกนะคะมาจากบริษัท LKT ที่จะมาขายสินค้านะคะ
สวัสดีครับคุณหยก ตอนนี้ท่านประธานพร้อมแล้ว เดี๋ยวเชิญทุกท่านเข้าไปพบท่านประธานได้เลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านประธานเป็นเกียรติของหยกมากเลยนะคะที่ได้มาพบท่าน
สวัสดีจ้ะ ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งนะคะ
นี่มัน ยายป้าคนที่มายืนโบกรถวันนั้นนี่
นี่คุณหยกก็เจอเหมือนกันเหรอคะ
นี่คือคุณนายประนอม ประธานบริษัท CVM ของเราครับ
ฮะประธานเหรอ ทำไมวันนั้นถึงไปยืนโบกรถอยู่แบบนั้นล่ะคะ
พอดีวันนั้นรถฉันเสีย ก็เลยขอติดรถคนแถวนั้นไป แต่ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะได้มาเจอพวกเธอทุกคนอีก โดยเฉพาะเธอ ช่วยป้าไม่ได้เหรอหนู น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้นะลูก
จำชื่อฉันไว้ให้ดี ฉันหยก ไม่จำเป็นต้องมีน้ำใจกับคนอย่างแก รีบถอยไปได้แล้ว เสียเวลาคนจะไปทำงาน
คุณกันพศฉันเปลี่ยนใจไม่ซื้อสินค้าของบริษัทนี้แล้วแหละ
ครับท่านประธาน
พวกเราขอโทษนะคะ
พวกเราไม่รู้จริงๆค่ะ ให้โอกาสพวกเราเถอะนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ไม่งั้นบริษัทพวกเราเจ๊งแน่เลยค่ะ
ผมว่าพวกคุณรีบออกไปจากที่นี่ดีกว่านะครับ ก่อนที่ผมจะเรียกรปภ.มาลากตัวพวกคุณออกไป
ไม่น่าทำตัวไร้น้ำใจแบบนี้เลยฉัน เสียงานแล้วเนี่ย
เอ้าคุณหยกรอฝนด้วยสิคะ
ส่วนหนูทำงานกับป้านะ บริษัทป้าต้องการคนดีๆอย่างหนู
ได้เลยค่ะคุณป้า ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสหนู
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน